กันก็แก้ไม่ได้ นะครับจะแก้ได้มีสิ่งเดียว ต้องแก้เชิงโครงสร้าง ถ้าไม่เร่งเชิงโครงสร้างให้มันถูกต้อง ตะเหมาะกับพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาของไทยนะครับ ไม่มีทางจะแก้อะไรได้ ทุกอย่างจะวนเหมือนเดิมและสุดท้ายจะไปจบที่ทุจริตคอร์รัปชันรัฐประหาร นะครับแล้วก็วนมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นประเด็นร้อนๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์ทางการเมือง นะครับต้องยอมรับว่าสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ นะครับก็มีการพูดถึงนะครับแล้วก็มีการทำโพลออกมาอย่างเป็นทางการคือความเสื่อม ของนักการเมือง แล้วก็โพลเกินครึ่งนะ ประชาชนไม่เลือกในขณะที่สสชุดเดิมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือก็ฝ่ายรัฐบาลไม่ให้เอากลับมาอีกโดยเฉพาะพรรคส้ม แล้วก็พรรคแดง
ล้อมโลกล้อมไทยเอาโลกมาล้อมไทยแต่ว่าโลกเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามาล้อมไทยอะไรนักหนาหรอก อเมริกาก็ยังหยั่งเชิงอยู่จีนเนี่ยนิ่งมากแล้วก็แปซิฟิกเนี่ยพวกเราหมดเพียงแต่ว่าเขาจะทำอะไรไม่ทำอะไรแค่นั้นเองอินโดนีเซียเขาก็ช่วยเราอยู่นะ อินโดนีเซียที่พยายามจะดึงมาเลเซียออกไปเนี่ยนั่นแหละเขาก็ช่วยเราอยู่นะเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยเราก็เป็นของเรา identity ของประเทศไทยแบบนี้สิ่งเดียวที่เราจะต้องต้องระวังคือเป้าหมายของเขาคือทะเลตรง
ยึดคืน เกือบทั้งหมดใช้เวลา ห้าวันสี่คืน ได้มาเท่านั้น เต็มที่แล้วสำหรับ พี่ทหารของพวกเรา ขอแผ่นดินผมคืนแล้วกัน ไหนๆก็ ปะทะกันแล้ว ยึดคืน เกือบทั้งหมดใช้เวลา ห้าวันสี่คืน ได้มาเท่านั้น เต็มที่แล้วสำหรับ พี่ทหารของพวกเรา ขอแผ่นดินผม
ทำไมอ่ะ
ไม่อยาก
สั่งปิดด่านดีไหม
ดีค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากให้มันมาเข้าใกล้เรา
เหรอ
มันไม่ดีมันขี้โกง
ใช่ไหม
จ้า
อืม แล้วไม่กระทบกับการค้าขายเราบ่
ค่อย ไม่ไม่กระทบก็หากินเอง
อืม
ไม่มีปัญหา
ใช่ไหม
จ้า
เออปิดตลอดไปหรือว่าท่านี่
ฮะปิดตลอดไป
จะต้องเสียแม้แต่ชีวิตหนึ่งไหมไม่จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะต้องเสียชีวิตประชาชนสิบหกศพนั้นไหมไม่เด็กแปดขวบอยู่ในเซเว่นสมควรต้องตายไหมไม่ ไม่ กรณีที่ช่อบอกว่าเออเราต้องคุยกับเราไม่มีเวลาที่จะคุยกับคนเขมรขนาดนั้นเราคุยมาตลอดไม่รู้กี่ศตวรรษแล้ว เราคุยมาตลอดไม่รู้กี่ศตวรรษแล้ว สมเด็จพระนางเจ้าของเราเนี่ยโอบอุ้มคนกัมพูชาเป็นล้านล้านคนที่หนีเข้ามาบุญคุณท่วมหัวเขายังไม่สำนึก
ซึ่งผลโพลของทางฝั่งนิด้าโพลนะครับซึ่งเรียนย้อนหลังไปอีกรอบหนึ่งนะครับก็ปรากฏว่าประชาชนเกินครึ่ง นะครับถึงร้อยละห้าสิบก็ไม่เอาด้วย นะครับเพราะไม่เอาด้วย สิ่งที่เป็นประเด็นแล้วก็น่าสนใจว่าต่อไปเนี่ยก็จะเป็นโอกาสของพรรคเล็กเลย นะครับพอประชาชนไม่เอาด้วยเนี่ยก็จะเป็นโอกาสของพรรคเล็ก โอกาสของพรรคเล็กยังไงนะครับเพราะไม่เอาพรรคใหญ่อย่างพรรคส้มพรรคแดงคือเพื่อไทยแล้วก็พรรคประชาชนแล้วเนี่ย พรรคเล็กๆนะครับก็จะมีโอกาส รวมไทยสร้างชาติก็อยู่ในสถานการณ์ที่แย่พลังประชารัฐก็อยู่ในสถานการณ์ที่แย่ตอนนี้ประชาชนจะไม่เอาเลย พรรคเล็กๆที่นอกสายตาก็บอกว่าก็จะมีโอกาสมีพรรคตั้งขึ้นใหม่ ก็จะมีโอกาสเข้ามานะเป็นรัฐบาลในสมัยหน้า ผมเรียนหุ้นส่วนนะก็เป็นการคิดเชิงปรากฏการณ์คือไม่ไม่เอาพรรคใหญ่ใช่ไหมเอาไม่เป็นไรก็เอาพรรคเล็กพอไปถามเท้งเท้งก็บอกว่า เข้าใจนะความรู้สึกของประชาชนที่ไม่เอา พรรคต่างๆนะโดยเฉพาะพรรคฝ่ายค้านและก็ฝ่ายรัฐบาล ที่ปรากฏว่ามาแต่บูลลี่ ประเทศไทยนะครับบูลลี่ทหาร บูลลี่สถาบันพระมหากษัตริย์จนประชาชนเบื่อหน่ายพอเกิดสงครามขึ้นมายิ่งการออกมา action นะครับของบรรดา ผู้ช่วยหาเสียง นะครับของบรรดาแกนนำ นะเสื้อส้มแกนนำเสื้อแดง ยิ่งส่งผลทำให้ประชาชนสุดเบื่อหน่าย นะครับ แต่ในทางกลับกันเขายอมรับแต่เขาก็บอกว่าเนี่ย ประชาชนยังคงมีความหวังกับ คนที่มาจากการเลือกตั้ง ผมเรียนหุ้นส่วนนะ เรื่องของงานสังเคราะห์เนี่ย ถึงแม้นะครับพรรคใหญ่จะตายไปหรือเฉพาะพรรคเล็กเอาพรรคเล็กขึ้นมา พรรคตอนนี้สถานการณ์การเมืองเป็นไงก่อน พรรคของพลเอกประยุทธ์อย่างรวมไทยสร้างชาติพรรคของของพลเอกประวิตรก็เคยร่วมกันพรรคภูมิใจไทยก็เคยร่วมกัน นะครับ พรรคอื่นๆนะ พรรคบรรหารเนี่ยนะฮะ ชาติไทยนะฮะก็เคยร่วมกัน พรรคเหล่านี้เนี่ย ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไปแล้วนะ จะไม่มีศักยภาพในการบริหารประเทศ และจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ สังคม การเมืองการต่างประเทศได้ ซึ่งผมเรียนมาสองปีก่อนมีการเลือกตั้งตอนนี้ก็บังเอิญฟลุกเป็นอย่างที่เรียนไว้ เอาละ นั่นคือผมทำอธิบายไปแล้ว แต่ประเด็นในเชิงงานสังเคราะห์อีกเรื่องหนึ่งถ้าในหลักหลักหลักการเดียวกัน นะครับ ในส่วนของพรรค ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่า จะ เป็นพรรคของเจ๊หน่อยหรือพรรคที่ตั้งมาใหม่ของดร.เอ นะ จะเป็นแรงบันดาลใจที่จะให้เกิดการเลือกตั้งและไปเลือกสองพรรคนี้มาเป็นรัฐบาลจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมืองการต่างประเทศได้หรือไม่ ถึงแม้จะได้เลือกมา เจ๊หน่อย ดร.เอหรือทีมงานอะไรแล้วแต่ จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมืองการต่างประเทศไม่ได้ ทำไมกล้าพูดแบบนั้น คือในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเนี่ย นะครับซึ่งผมเรียนมาด้านนี้โดยตรงดิ่งดิ่งดิ่งมาเลย นะครับ แล้วก็ทำงานด้านนี้มา กว่า ยี่สิบ ปีเนี่ย ผมเรียนว่า นักการเมืองณปัจจุบันเป็นนัก เลือกตั้งทำเพื่อธุรกิจการเมืองยึดกระแสเป็นสำคัญ ไม่ได้แก้ปัจจัยสำคัญ นะครับคือผลประโยชน์ของประเทศชาติ ถ้าโครงสร้างเป็นแบบนี้ผลออกมาเป็นแบบนี้ทุกอย่างก็จะวนแบบนี้และเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่เกิดไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ไปย้อนดูประวัติศาสตร์ไทยฮะ เก้าสิบสี่ ปีที่ผ่านมาเกิดแบบเนี้ย แบบนี้เลย พรรคใหญ่ไปพรรคเล็กมาพรรคเล็กไปพรรคใหญ่มาก็สลับกันไปสลับวนอยู่ในคนหน้าเดิมๆ ดร.เอก็หน้าเดิมจากประชาธิปัตย์ เจ๊หน่อย ก็หน้าเดิมจากพรรคเพื่อไทยมาตั้งพรรคของตัวเอง นะฮะ ไม่ต้องถามพรรคอนุทิน นะฮะ พรรคของลูกบรรหาร นะฮะ พรรคของทักษิณ แล้วก็พรรคอื่นๆก็พรรคหน้าเดิมๆวนอยู่ที่เดิม เหล้าเก่า ในขวดใหม่ นั่นหมายความว่ายังไงก็แก้ไขปัญหาไม่ได้เอาง่ายๆเลยเจ๊หน่อยตอนสมัยอยู่ กับทักษิณนะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ไหมแก้ไม่ได้การเมืองแก้ได้ไหมการต่างประเทศแก้ได้ไหมก็ทำไม่ได้ ดร.เออยู่ประชาธิปัตย์เป็นไงบ้างฮะทำได้หรือเปล่ามันก็ทำไม่ได้ นั่นหมายความว่าถ้ายังคงมีโครงสร้างเหมือนเดิม ฟันธงได้เลย เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเนี่ยนะครับ กล้าเลยกล้าท้าเลยไปยกเอานี้เอาเอาทั้งแก๊งทั้งเล็กทั้งใหญ่ไปรวมกันเลย แล้วมาแก้ยืนยันก็แก้ไม่ได้ นะครับจะแก้ได้มีสิ่งเดียว ต้องแก้เชิงโครงสร้าง ถ้าไม่เร่งเชิงโครงสร้างให้มันถูกต้อง ตะเหมาะกับพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาของไทยนะครับ ไม่มีทางจะแก้อะไรได้ ทุกอย่างจะวนเหมือนเดิมและสุดท้ายจะไปจบที่ทุจริตคอร์รัปชันรัฐประหาร นะครับแล้วก็วนมาแก้ธรรมนูญแก้ธรรมนูญเสร็จเลือกตั้งเลือกตั้งเสร็จก็ทุจริต เพราะวงจรเหล่านี้เรียกว่าวงจรอุบาทนะครับการจะแก้สิ่งเหล่านี้ได้ไหมได้ไม่ยากใจเย็นเย็น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ